คุณวัฒนา จารณศรี นักกีฏวิทยา แปด กองกีฏและสัตววิทยา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การทำการเกษตรในประเทศไทย หลายพื้นที่ต้องประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม ฝนแล้ง หรือภัยจากแมลง และสัตว์ที่เข้าทำลายพืชผล
ในส่วนของความเสียหายอันเนื่องมาจากแมลงและสัตว์ศัตรูพืชนั้น กรมวิชาการเกษตรได้เข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรยกตัวอย่างเช่น กองกีฏและสัตววิทยาซึ่งดิฉันและเพื่อนๆนักวิชาการสังกัดอยู่ เมื่อเกิดการระบาดของแมลงหรือสัตว์บนพืชและผลผลิตใดๆก็ตาม เราจะเข้าไปดำเนินการเพื่อหาสาเหตุของการระบาดของศัตรูพืชนั้นๆ จากนั้นนักวิชาการในกองกีฏของเราจะร่วมกันวิจัยค้นคว้าเพื่อหาแนวทางในการควบคุมศัตรูพืชเหล่านั้น
คุณวัฒนาเป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานและมีความรับผิดชอบสูง เป็นที่รักใคร่ของผู้ร่วมงานทุกคนค่ะ
พร้อมกันนั้นก็จะถ่ายทอดเทคโนโลยีในการป้องกันกำจัดให้แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตลอดจนเกษตรกรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชนั้นๆซ้ำอีก กองกีฏและสัตววิทยารู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยให้เกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันจะเป็นการนำมาซึ่งความมั่นคงของประเทศชาติต่อไปในอนาคต